ก่อนเลยว่างาน Motorsport Lifestyle ครั้งนี้เกิดขึ้นแบบถือว่าเป็นครั้งสำคัญของประเทศด้วย รู้สึกยังไงบ้าง มันเกิดขึ้นแล้ว
ก็
ครับ
ฝั่งบอมก็ดีใจครับที่ จะได้มีงานแบบนี้ ให้แฟนชาวมอเตอร์สปอร์ตได้มารวมตัวกันนะครับ
อืม ครับก็ดีใจนะครับ แล้วก็ มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับเรียกว่า Road to F1 Thailand แล้วกัน แล้วก็การที่ทางธนบุรีพาณิชย์เองเนี่ยก็มาเป็นหนึ่งใน เรียกว่าหนึ่งในผู้สนับสนุนที่มาช่วยในการ Final Pit ให้มันเกิดขึ้นเนี่ยผมเองก็รู้สึกว่าเออมันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับมอเตอร์สปอร์ตครับ อืม
ถามถึงเหตุผลที่เบนซ์ธนบุรีกับเซ็นทรัลสนับสนุนแบรนด์นี้และงานนี้มีวัตถุประสงค์
เป็นยังไงบ้างครับ อยากรู้ครับ
<laughs> คือ ธนบุรีก็อยู่กับ Mercedes-Benz มา 80 กว่าปีก็จริงๆในอดีตเราก็มีการ ร่วมมือกับนักแข่งหลายคน แล้วเราก็มีการ สนับสนุนลูกค้าให้เราได้ ร่วมกับกิจกรรมเหล่านี้อยู่สม่ำเสมอครับ ก็เลยคิดว่าโอเคถ้าครั้งนี้ F1 จะกลับมา Final Pit มาชวนเรามาร่วมจัดกิจกรรมกัน เราก็เลยคิดว่าโอเคเราอยากมาจอยกัน
อืม
ค้ากลุ่มไหนที่เป็นเป้าหมายของการจัดงาน
ก็ต้องเรียนว่าจริงๆก็เรามองแฟนมอเตอร์สปอร์ตเป็นหลัก ก็สำหรับทุกคนที่ชื่นชอบความเร็ว แล้วก็ สนใจในรถยนต์ก็เรายินดีครับ
อืม
แล้วส่วน Final Pitch on Stage นี่มันสะท้อนภาพลักษณ์ ของ speed ของ success หรือว่าไลฟ์สไตล์ของทั้งสามองค์กรที่มาร่วมกันยังไงบ้าง
จริงๆแล้วผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าคือถ้าในมุมที่ เมื่อกี้เห็นถามว่าถึง CentralChidlom เนาะก็ขออนุญาตตอบแทนแล้วกันจริงๆงานนี้เนี่ยก็ผมตั้งใจจะทำเอาไว้แล้ว ก็มีทาง ผู้บริหารจาก CentralChidlom เขารู้ว่าผมกำลังจะจัดงานนี้ขึ้นมาเขาก็เลยชวนว่าเฮ้ยมาจัดที่ CentralChidlom ดีไหม เขาเองเนี่ยก็ขออนุญาตตอบแทนแล้วกันเพราะวันนี้เขาไม่อยู่นะเขาเองก็มีความตั้งใจที่อยากจะผลักดันกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะครับแล้วเขาก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เฮ้ยเขาจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆสำหรับพวกเราในส่วนของธนบุรีพาณิชย์จริงๆอ่ะฝั่งบริษัทผมเนี่ยด้วยความที่เราทำเกี่ยวกับ Formula One Mercedes-Benz เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าใครที่ติดตาม F1 อาจจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า ตัว power supply เครื่องของ Mercedes อ่ะน่าจะเป็นหนึ่งในเครื่องที่ดีที่สุดที่อยู่ในค่าย F1 หลายๆ ค่าย เราก็เลยดูซิว่าจะเป็นใครเหรอเราจะไป partner กับใครได้บ้าง ซึ่งธนบุรีพาณิชย์อย่างที่บอกเนาะด้วยความที่เป็น import เจ้าแรกในประเทศไทย เราก็เลยเฮ้ยต้องเป็นธนบุรีพาณิชย์พอได้คุยกันทุกอย่างมันลงตัว แล้วก็คุณบอมเองก็บอกว่าโอเคงั้นเรามาลุยกันก็เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับงานนี้ครับ
ก็คือทุกวันนี้ค่ะไอ้มอเตอร์สปอร์ตเนาะแล้วก็ performance lifestyle คิดว่าในประเทศไทยอ่ะมีสถานะเป็นยังไง แล้วก็งานนี้จะช่วยยังไงบ้าง
ผมเชื่อว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราเห็นด้วยกระแสของ Formula One ที่มาค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้อยู่เฉพาะในแวดวงของกลุ่มผู้ชายที่เคยดูมอเตอร์สปอร์ตแล้วกัน แต่วันนี้เราจะเห็นแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นลงมาหรือว่าสาวๆเนี่ยก็เริ่มเข้ามาดูแล้ว เพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้เนี่ยมันกว้างขึ้นแล้ว แต่ทีเนี้ยเราเองเนี่ยก็รู้สึกดีใจที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งและการส่วนเล็ก ๆ ที่จะได้ทำให้เราได้มาจัดกิจกรรมให้กับคนชอบความเร็ว คนชอบมอเตอร์สปอร์ตรวมไปถึงว่าการที่เราได้จับมือกับไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลหรือว่า ThonburiPanich เนี่ยผมว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับพวกเรา
ถ้าเป็นธนบุรีเรามองโอกาส ในมอเตอร์สปอร์ตเหล่านี้ยังไงบ้างกับกลุ่มลูกค้าเราในอนาคต
คือก็ต้องอย่างที่เรียนนะครับว่าMercedes-Benz ก็อยู่ใน Formula One มานาน กลุ่มลูกค้าของเราเองก็ จริงๆก็ตั้งแต่สมัยคุณพ่อก็มีที่เขาติดตามกันมาตลอด แล้วก็มี ไปชมกันที่ต่างประเทศก็ เราก็เลยรู้สึกว่าโอเค ครั้งนี้เราอยากเชิญลูกค้ามาจอยกันเป็นกลุ่มใหญ่ครับ ก็คิดว่าตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าของเรา
แสดงว่าลูกค้าก็คือสนใจตรงนี้อยู่แล้วตั้งแต่ ที่ผ่านมา
ผมว่าจริงๆในมุมของ ThonburiPanich วันนี้ผมเห็นว่ามีกลุ่มลูกค้าที่เป็นลูกค้าของ ThonburiPanich มาเยอะมากเลยนะ ก็คือคนที่เป็นลูกค้าอยู่แล้วแปลว่าเขามีค่อนข้างที่จะหลายคนที่สนใจ F1 อยู่แล้ว ที่บอกว่าเฮ้ยวันนี้อยากมานั่งดูด้วยกันอยากมาฟัง Final Pit ก็เราก็ดีใจที่มันเป็นความชอบที่มันคล้ายๆกันดูเหมือนกันครับ
ในส่วนตัวทั้งสองคนนะคะคิดว่าทำไมประเทศไทยถึงเหมาะกับการแบบเติบโตของธุรกิจแบบมอเตอร์สปอร์ตไลฟ์สไตล์อะแล้วงานลักษณะนี้จะช่วยสนับสนุนอุตสาหกรรมเรายังไงบ้าง
ครับก็คือก่อนอื่นเนี่ยผมมองว่าปัจจุบันทุกคนก็เห็นแล้วแหละว่า ฟอร์มูล่าวันไม่ว่าจะไปประเทศไหนเนี่ยก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่แล้วนะช่วยให้เติบโตช่วยให้เป็นที่พูดถึงที่รู้จักของคนทั่วโลกรวมไปถึงว่านักท่องเที่ยวจากเรียกว่าทั่วโลกจะต้องมาเพื่อมาดูฟอร์มูล่าวันนะฮะในส่วนของเราเนี่ยเรียกว่าเราเหมือนเป็น road map และการ F1 เนี่ยกว่าเขาจะไปในแต่ละประเทศเขาก็ต้องรู้เหมือนกันว่าประเทศนี้เนี่ยพร้อมที่จะรองรับไหมเขามีฐานแฟนคลับหรือเปล่าแฟนคลับของพวกเขาเนี่ยเป็นใครกันบ้าง เราก็เลยถือซะว่า humbly แล้วกันมาขอแบบไม่อวยแต่ว่าเราจะเป็นจุดเล็กๆ จุดเริ่มต้นในการบอกว่าเราก็มีกลุ่มเหมือนกัน เราก็มีกลุ่มประมาณแบบนี้แบบนี้แบบนี้เพื่อให้เขาเห็น road map แล้วให้มันได้เกิดขึ้นรวมไปถึงว่าอย่างที่บอกว่าการที่เราได้จับมือกับ partner ใหญ่ๆ นั่นคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดว่ามันมีคนสนใจแล้วแหละ
โอกาสต่อไปแบบจะเป็นแลนด์มาร์คของแบบ F1 ในประเทศไทย
จริงๆมันก็เป็นความตั้งใจครับ พอเริ่มทำแล้วเราก็มีความตั้งใจว่าเราก็อยากให้มันไปต่อเรื่อยๆวันนี้เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นแล้วกัน แต่ผมเชื่อว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยอาจจะขยายขึ้นเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆรวมไปถึงว่าแต่ละคน partner แต่ละคนที่เข้ามาร่วมงานด้วย ผมเชื่อว่าเขามีความตั้งใจที่คล้ายๆกันถูกไหมครับคุณบอม
ถูกครับ
ครับ
จะถาม เอาประเด็นสุดท้ายหลักๆเลยแล้วกันตัวคิดว่าไอ้เวที Final Pit เนี่ยมันจะช่วยสร้าง มันจะมีบทบาทอะไรที่เราจะมาสร้าง community เรื่องของมอเตอร์สปอร์ตในประเทศ
ผมว่าคนเรานะกีฬาครับเวลาเราชอบอะไรเราอยากจะมีเพื่อนที่จะพูดคุยในเรื่องที่มันชอบเหมือนกัน แต่ถามว่า F1 ปัจจุบันนี้พอมันยังเป็นวงจรเล็กๆ ถามว่าจะไปคุยกับใคร จะไปคุยกับที่ไหนเราอาจจะยังไม่รู้ที่ไหนแบบไหนกับใคร ผมว่าเราเนี่ยคือแลนด์มาร์คหรือจุดเริ่มต้นของการสร้าง community แล้วกัน เรารู้อยู่แล้วว่ามาดู Final Pit ต้องเป็นคนที่ชอบ Formula One ต้องเป็นคนที่ชอบมอเตอร์สปอร์ตต้องเป็นคนที่ชอบความเร็ว เราก็เลยรู้สึกว่าอันนี้แหละมันจะน่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบความเร็วที่สุดละ
โอเคเรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยว insert สักครู่นะคะ
ขอบคุณนะครับได้เลยได้เลย